ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเอง ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีการติดต่อไปหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุน ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องเนื้อหาการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักกันวันนี้เลยนะครับ เราก็จะมาดู random ไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ จะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่นะครับ มาในแนวกึ่งกึ่ง random กึ่งกึ่ง situationship นะครับ การเสี่ยงทาย random นี่ผมโดยปกติจะใช้ไพ่1ถึง2สำรับนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งในวันนี้จะใช้ไพ่เพียง1สำรับเท่านั้นนะครับ โอเคทำใจสบายๆนะครับ random วันนี้มาเสี่ยงทายกันดูซิ ว่าสถานการณ์วันนี้จะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่ แนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะครับ เพราะบางทีไพ่อาจจะมีอะไรอยากบอกนอกเหนือจากหัวข้อก็เป็นไปได้นะครับ ผมทำนายทายทักด้วยแนวทางของเนื้อหาตำราสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค มาเริ่มเสี่ยงทายกันเลยวันนี้เราจะมาเสี่ยงทาย random กันในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณมาก เขารักคุณมาก หัวข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์อีกแล้วสบายๆเบาๆสบายๆไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านนะครับ ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ จะธาตุดินน้ำลมไฟราศีใดก็ดูได้นะ การเสี่ยงทายแบบนี้เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ หกดาบมาใบแรกเลย Six of Swords คุณไม่ต้องกลัวดาบนะไพ่ดาบปกติถ้าเป็นดาบใบอื่น มันอาจจะเป็นอุปสรรคชีวิตอะไรแบบนี้ แต่ถ้า6ดาบนี่คือเป็นระยะห่างทางไกลการมีโชคดีจากทางไกลหรือต่างชาติต่างภาษา มีโชคดีทางไกลอะไรแบบนี้ คุณเห็นการล่องเรือตามภาพนะครับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพ6ดาบคือการข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้ ตีความในชีวิตจริงนะเทียบเคียงกับชีวิตจริง คือคุณมีโอกาสได้รับการโชคดีจากการเดินทาง หรือมีใครทางไกลจะเดินทางมาหา หรือได้รับข่าวดีทางไกลก็ยังได้ แม้แต่การวางแผนจะเดินทางไกลเพื่อไปทำบางสิ่งบางอย่าง เช่นศึกษาต่อหรือไปทำงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวันนี้หัวข้อที่ว่าวันนี้เขารักคุณมากเขาคือใครทำไมถึงต้องรักคุณมากเดี๋ยวมาดูนะครับ มีโอกาสเป็นคนทางไกลหรือเปล่านะ6ดาบเมื่อกี้ เขารักคุณมาก7เหรียญ Seven of Pentacles ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีของการเก็บเกี่ยวสิ่งที่ลงทุนลงแรงทำไปแล้วไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพใดทำงานใดอยู่ก็แล้วแต่สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วจะไม่สูญเปล่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆงอกงามเติบโตขึ้นในความเป็นไพ่7เหรียญในความเป็นไพ่เหรียญอาจจะใช้เวลาสักหน่อยเพียงแต่ว่าจะเป็นการเติบโตอย่างช้าๆที่มั่นคงนะใบนี้บ่งบอกถึงความเจริญเติบโตก้าวหน้าโดยลำดับและความหมายที่2หมายถึงการที่ในบางท่านนะบางท่านที่อยากมีกิจการส่วนตัวสามารถลงทุนทำได้เลยนะครับ7เหรียญนี่คือความพร้อมในระดับที่กำลังดีกำลังพอเหมาะพอควรไม่ต้องรอให้พร้อม 100% คุณมีแค่ไหนคุณทำแค่นั้นประมาณนี้ทำโดยประมาณเอาแต่พอประมาณเอาแต่พอตัวแล้วคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าได้และในอีกความหมายหนึ่งที่พลาดไม่ได้ในเรื่องความสัมพันธ์แม้ไพ่เหรียญจะเป็นไพ่การเจริญเติบโตทางด้านการงานการเงินแต่เมื่อตีความทางด้านความสัมพันธ์7เหรียญคือความสัมพันธ์ที่กำลังค่อยๆเติบโตการปลูกต้นรักแบบนี้ เขารักคุณมากนะ มาดูกันสิ เขาคือใคร ขอไพ่บอกทีนะครับเขารักคุณมาก เขาคือใครใช่คนที่คุณคิดถึงอยู่หรือเปล่า โอ้ใช่ ถ้าถามว่าใช่คนที่คิดถึงอยู่หรือไม่ตอบเลยว่าใช่มีโอกาสตรงนะเกิน 90% เผื่อใจไว้สัก 10% สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าคุณคิดถึงใครอยู่ตอนนี้ถ้าเขาเองก็รู้จักคุณนะต่างฝ่ายต่างคบหากันมีใจให้กันอยู่มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขารักคุณมากกรณีนี้ต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงนะหมายความว่าคุณกับเขาต้องรู้จักกันจริงๆนะครับรู้จักกันจริงๆไม่ใช่คุณไปปลื้มใครแล้วเขาไม่ได้รู้จักคุณแบบนั้นไม่นับนะครับนะต้องรู้จักกันจริงๆคุณรู้จักเขาเขารู้จักคุณต่างฝ่ายต่างมีกันในใจแบบนี้คุณปลื้มเขาเขาก็มีโอกาสปลื้มคุณและเขามีโอกาสที่จะรักคุณมากความสามถ้วยของไพ่ original นะตีความได้ชัดๆเลยว่าเป็นการเฉลิมฉลองยินดีจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะไพ่ทาโร่สมัยนี้มีมากมายหลากหลายทั้งไพ่สวยงามทั้งไพ่ที่ความหมายแตกต่างกันออกไปแต่ถ้ายึดตาม original ดั้งเดิม3ถ้วยคือความเฉลิมฉลองยินดีความยินดีจะเกิดขึ้นกับคำถามนี้ที่ว่าเขาคนที่กำลังรักคุณมากตอนนี้ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือไม่ตอบเลยว่าใช่ จะมีความยินดีเกิดขึ้นร่วมกันอ้าวไม่ธรรมดามาดูกันสิครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป คุณกับเขาจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกันในทิศทางใดนี่ดีกว่า จะมีการเกี่ยวข้องกันในทิศทางใดอย่างไร โอ้เจ็ดดาบบางคนแอบชอบกันหรือเปล่า Seven of Swords บางทีบางคนมีความลับในใจหรือมีธุระบางอย่างที่ต้องไปเคลียร์เรื่องส่วนตัวก่อน อาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วหรือต่อให้เป็นคนโสดไม่เคยมีครอบครัวบางทีบางคนนะบางคนเขามีภาระหนี้สินมีธุระส่วนตัว มีการต้องดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่เป็นเสาหลักของบ้านแบบนี้เขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมที่จะลงมันอยู่ในความสัมพันธ์แบบเต็มตัวเต็มรูปแบบเขาอาจจะต้องไปเคลียร์ธุระส่วนตัวของเขาก่อนปล่อยให้เขาใช้ชีวิตตามสบายไปนะครับคุณไม่ต้องกังวลกับไพ่เจ็ดดาบนะครับคุณเองก็สามารถใช้ชีวิตตามสบายได้เช่นกันนะต่างคนต่างเคลียร์ธุระของตัวเองไปก่อนเอางี้ดีกว่า ต่างคนต่างเคลียร์ธุระของตัวเองกันไปก่อนแล้วจะดี ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปหรือไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่ ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ เพราะแม้เราจะดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์แต่บางทีไพ่อาจจะอยากบอกอย่างอื่นด้วย ไพ่อาจจะอยากบอกอย่างอื่นด้วยชัดๆ9ถ้วย Nine of Cups นอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์วันนี้ที่เราดูกันในหัวข้อเขารักคุณมากไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีในการนะจากเมื่อกี้ที่มี7เหรียญนะครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้วคุณสามารถเติบโตได้ด้วยการเก็บหอมรอมริบการสะสมทรัพย์สมบัติการเติบโตด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองสะสม สิ่งมีค่าทั้งหลายบางท่านอาจจะลงทุนในทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จับต้องได้แล้วก็เรียกว่าไม่เลื่อนลอยเกินไปคุณมีโอกาสเติบโตคุณจะมีความสุขสมบูรณ์ในทั้งทรัพย์สินทั้งทางโลกและทางธรรมตามความเชื่อแต่ความเป็นเก้าถ้วยนี้ก็เน้นไปในทางโลกมากกว่าทรัพย์สินที่จับต้องได้บ้านรถเงินทองข้าวของแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญถ้าคุณบอกว่าคุณเคยมีปัญหาเคยลำบากคุณจะมีช่องทางในการฟื้นตัวมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ส่วนคุณที่สุขสบายดีอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้น สามารถลันลาได้ด้วยนะเก้าถ้วยเนี่ยนะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละท่านนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ เขารักคุณมาก แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป หรือจะมีเหตุการณ์ดีๆใดๆเพิ่มเติมมาหรือไม่ให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โห Devil สอดคล้องกับ9ถ้วยเมื่อกี้ทรัพย์ทางโลกเพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำอิ่มเอมอิ่มหนำสำราญ Devil เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายนะเจ้าปีศาจตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะเป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายถ้าเป็นในทางดีก็คือความอิ่มเอมอิ่มหนำสำราญทางโลกความสุขทางกายตัณหากามารมณ์ชื่อเสียงเงินทองลาภยศเสน่ห์นะเมตตามหานิยมมาเต็มใบนี้ออกมาเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียเตือนนิดเดียวคือให้ระวังเรื่องความลุ่มหลงมัวเมาอย่าให้กิเลสครอบงำจิตใจถ้ากิเลส Devil ครอบงำจิตใจคุณคุณอาจจะลุ่มหลงมัวเมาได้แต่ถ้าควบคุมมันได้คุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างสูงสุดและทำนายเพิ่มเติมได้อีกด้วยนอกจากจะมีความอิ่มหนำสำราญเต็มเปี่ยมแล้วคนคนนี้ที่เขารักคุณมากเขายังหลงคุณมากด้วยทั้งรักทั้งหลงทั้งเสน่หาพิศวาสอะไรแบบนี้จริงๆความเป็น Devil ก็รู้กันอยู่นะครับท่านที่ดูไพ่ทาโร่สากลเป็นประจำ Devil มามันเป็นเรื่องโอ้โหเสน่ห์ตัณหาราคะมาเต็มเขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยอ้าวมาดูกันต่อนะ เป็นสัญญาณที่ดี คนรักกันมันต้องมีความเสน่หากันด้วยไม่ใช่รักอย่างเดียวมันจะจืดชืดเกินไป ต้องมีทั้งความรักมีทั้งความเสน่หาถูกแล้วมาถูกทางแล้วแล้วก็ โอ้โหน่ารัก สิงโตมาแล้ว Strength ไพ่ใบโปรดของผมนะครับ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย อย่างแรกเลย จากหน้าไพ่เลยตำราสากลว่าไว้เมื่อ Strength ปรากฏออกมานะ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ทุกปัญหาจะถูกแก้ไขได้ทุกปัญหาเอาอยู่ ตามภาพสื่อสารกันตรงๆซื่อๆเลย หญิงสาวแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องสิงโตปกติมันดุร้ายมันดื้อมันไม่ยอมให้กอดง่ายๆนี่หญิงสาวเขากอดสิงโตได้ แปลว่าทุกปัญหาจะอยู่ภายในมือของคุณเรียกว่าคุณจะสยบทุกปัญหาได้ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย นี่คืออย่างที่หนึ่งตามความหมายของไพ่นะครับ ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็ทำนายได้ด้วยว่าคนคนนี้นอกจากจะทั้งรักทั้งหลงคุณแล้วเขายังยอมคุณมากๆ ยอมที่สุดในโลกเรียกว่าถ้าเขาเป็นคนที่สมมุตินะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเขาเป็นคนดื้อเป็นคนมีจุดยืนชัดเจน เป็นคนไม่ยอมใคร แต่เขาจะยอมให้คุณ แบบนี้ โอ้น่ารักและราศีสิงห์ก็เด่นนะครับ ราศีสิงห์ก็เด่นไม่จะเป็นตัวเขาตัวคุณหรือคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้องก็ได้แล้วแต่ หรือเดือนสิงหาคมก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสิงหาคมที่ผ่านไปแล้ว หรือสิงหาคมปีหน้าก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ โอ้ห้าถ้วย Five of Cups รู้ละ คนคนนี้เป็นคนที่มีอนาคตไกล แต่บางทียังดูเหมือนก้าวหน้าช้า อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะครับ ฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้พลังงานสลับฝั่งกันได้ในความการเสี่ยงทายแบบนี้ ที่แน่ๆคือมีใครบางคน ผมมองว่าเป็นฝั่งเขาที่ยังค่อนข้างยึดติดกับอดีต จมกับอดีต ขออนุญาตใช้คำนี้นะ ยังจมกับอดีต 5 ถ้วยมี 3 ถ้วยที่ล้มไปแล้ว อาจจะเป็นอดีตความหลังฝังใจบางอย่าง ขอเพียงแค่หันกลับมามอง2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่ ก็จะได้อนาคตที่สดใสนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็แล้วแต่ ถ้าเป็นฝั่งเขาคุณก็เอาใจช่วยเขา แต่ถ้าเป็นฝั่งคุณนะผมขออนุญาตแนะนำตามตรงเลยว่า ให้มองปัจจุบันแล้วชีวิตจะดีนะครับ มองปัจจุบันแล้วชีวิตจะดี ไม่ต้องไปใส่ใจอดีตมากมายผ่านแล้วผ่านเลยประมาณนี้ นอกจากนี้ยังมีความหมายที่ซ่อนอยู่นะ ยังมีความหมายที่ซ้อนอยู่ 5 ถ้วย 3 ถ้วยล้มไปแล้วถูกไหมครับหน้าตามภาพ 2 ถ้วยที่ยังตั้งอยู่นี้อย่าลืมว่า 2 ถ้วยคือความหมายของการเป็นคู่ คุณมีโอกาสเจอคู่ดี นอกจากจะได้ชีวิตที่ดีได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสเจอคู่ดีด้วย ขอเพียงหันกลับมามอง2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่3ถ้วยที่ล้มไปแล้วช่างมันเลย ดู2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่นะครับ ความสุขความเจริญรออยู่นะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ไม่ธรรมดาวันนี้ พลังงานดีมากแล้วก็ โอ้ราชาถ้วยสุดยอด King of Cups คุณเจอคนใจดีเข้าละ คนที่รักคุณมากคนนี้เป็นคนใจดีมากๆ มีโอกาสเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ หรือต่อให้ไม่ใช่นะ มันตีความได้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่า ถ้าไม่ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ จะมีใครบางคนหรือมากกว่าหนึ่งคนที่ชอบคุณอยู่รักคุณอยู่ตอนนี้ แต่เขาหรือเธอเหล่านั้นยังไม่เผยตัว ดังตอนแรกที่ปรากฏไปแล้วว่าอาจจะเป็นการแอบชอบอยู่ หรือยังไม่กล้าเผยความในใจด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่ แต่เขาทั้งรักทั้งหลงคุณมาก และเขาจะยอมคุณมาก เขาคนนี้เป็นคนใจดี มีโอกาสเป็นคนที่มีความใจดีมีเมตตาและเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะครับนะพร้อมที่จะเข้ามา support คุณได้ในหลายๆทางเลยหรือถ้าตีความเป็นตัวคุณเองเรียกได้ว่าคุณจะเจอคนคล้ายๆกัน เจอคนลักษณะนิสัยคล้ายๆกันเจอคนใจดีเหมือนกันเจอคนมีเมตตาเหมือนกันบางท่านเป็นสายบุญสายมูสายขาวแบบนี้มีโอกาสเจอคนใจบุญสุนทานเหมือนกันเข้ามาสร้างความรักให้กันและกันได้แบบนี้นะครับก็ไม่ธรรมดาเลยพลังงานวันนี้ ดีงาม เขารักคุณมาก เขารักคุณมาก ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ โอ้โหราชินีเหรียญแม่เกือบจะเป็นคู่กันละถ้าราชินีถ้วยในคู่เป๊ะเลยนะแต่ก็นั่นแหละราชาถ้วยกับราชินีเหรียญก็สามารถเป็นคู่กัลยาณมิตรกันได้ราชาถ้วยผู้ใจดีกับราชินีเหรียญผู้มั่งคั่งแม้จะไม่ใช่คู่กันโดยตรงตามตำราแต่สามารถเป็นกัลยาณมิตรกันได้ในเบื้องต้นคุณกับเขามาถูกทางแล้ว คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะเขาเป็นคนใจดีมีเมตตาดังกล่าวและมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคู่ครองได้หากต้องการเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะนะอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าวเช่นการแอบรักแอบชอบการยังไม่กล้าเผยใจหรือการมีธุระส่วนตัวที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จคุณไม่ต้องรีบดวงคุณกับเขามีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากนะมีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากส่วนจะพัฒนาเป็นคู่ครองได้หรือไม่อยู่ที่คุณกับเขาไปตกลงกันเองในอนาคตอ้ออีกอย่างหนึ่งกับลืมแถมให้เมื่อราชินีเหรียญปรากฏนะคุณสุภาพสตรีมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งได้ยกระดับฐานะมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซสังคมชั้นสูงคุณผู้ชายมีดวงนารีอุปถัมภ์นะครับคบหาสุภาพสตรีแล้วโชคดีโอเคไปกันต่อนะครับ เขารักคุณมากตามหัวข้อเลยจริงๆแต่คำว่ารักมากบางทีมันก็อาจจะยังไม่สมหวังกันทันใจนักเพราะต่างคนต่างก็มีธุระดังกล่าวนะต่างคนต่างมีธุระส่วนตัวดังกล่าวมีหน้าที่ที่ต้องเคลียร์ก่อนแบบนี้ไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆเดี๋ยวดีเอง ดวงมาดีขนาดนี้แล้วดวงมาดีขนาดนี้แล้วเด็กถือไม้เท้า ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับคุณมีอุดมการณ์ใดๆมีวิถีชีวิตใดๆอยู่ตอนนี้คุณทำตามสิ่งที่คุณเชื่อทำตามสิ่งที่คุณฝันได้เลยแล้วทุกอย่างจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเองแล้วก็ อีกสักใบหนึ่งสิ ขอส่งท้ายสวยๆเลยวันนี้ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร เขารักคุณมาก เรารู้แล้วแหละว่าเขารักคุณมากเขาเป็นคนดีเป็นคนที่มีโอกาสจะเป็นคนในความสัมพันธ์ของคุณ แต่จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปขออีกสักหนึ่งใบ โอ้โหชัยชนะมาแล้ว6ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ Victory ไพ่ชัยชนะออกมาสบายใจได้ กับหัวข้อ Random เสี่ยงทายวันนี้ ยินดีด้วยกับท่านที่ดูมาโดยตลอดไม่กดข้าม คุณดูมาจนถึงใบนี้ 6 ไม้เท้ารับไว้เลยนะครับชัยชนะมาแล้วไม่ว่าจะชัยชนะด้านใดก็แล้วแต่อย่างที่1นะถ้ายังไม่นับเรื่องความสัมพันธ์เอาเรื่องส่วนตัวก่อน คุณที่เสี่ยงทายได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้ถึงตอนเนี้ยคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตตามกำลังตามที่ลงทุนลงแรงมาทำอย่างไรได้อย่างนั้นถ้าตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีมาโดยตลอดคุณจะประสบความสำเร็จโดยลำดับดีไม่ดีจะประสบความสำเร็จเกินคาดด้วย อาจจะคาดหวังไว้แค่นี้แต่ได้ดีเกินคาดเป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เวลาคนดวงดีนะครับเราย้ำอยู่เสมอว่าการดูดวงอย่างงมงายอย่าไปยึดติดว่าจะต้องเกิดขึ้น 100% อย่างนั้นอย่างนี้นั่งรอดวงไม่ได้นะครับดวงดีแล้วก็ต้องเอาไปทำความดีรีบขยันขันแข็งแบบนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนี่คือความหมายที่1และความหมายที่2ที่ขาดไม่ได้เลยกับวันนี้หัวข้อความสัมพันธ์เขารักคุณมากคุณมีโอกาสสมหวังกับคนที่คุณรัก คุณมีโอกาสสมหวังกับคนที่คุณรักไม่ว่าจะช้าจะเร็วบางท่านสมหวังไปแล้วด้วยซ้ำณเวลานี้ตอนที่เห็นคลิปนี้คุณอาจจะสมหวังเรียบร้อยแล้วหรือกำลังอยู่ในขั้นตอนจีบกันอยู่กำลังจะขอสถานะกันกำลังจะเปิดเผยความในใจกันแบบนี้เป็นไปได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในขั้นตอนใดในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าการที่คุณเป็นคนจริงใจต่อทุกผู้คนนะคุณจริงใจกับเขาเขาจริงใจกับคุณมีน้ำใสใจจริงมาให้กันมีดวงกัลยาณมิตรให้กันแบบนี้นะมีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากเพราะฉะนั้นมีโอกาสพัฒนาไปสู่ความเป็นคู่รักกันได้ดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับขอให้ตั้งใจทำคุณงามความดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆรูปแบบเลยนะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ